สวัสดีครับ ขณะนี้อยู่ในอยู่บนสะพานลอย ถ้าวันนี้อยากจะบอกว่าการทำ YouTube มันไม่ได้ยาก อย่างที่เราคิด ทำใจสบายๆไว้นะครับ ช่อง ทุกเขาแฮกไป เราก็กู้คืนมาได้ ไม่ต้องห่วง ขอแค่อย่างเดียวอย่าทำผิด กฎชุมชน ถ้าเราทำผิดทำผิดกฎชุมชนก็ เราก็อุทธรณ์ได้ หรือไม่ต้องห่วงว่า ช่องของเราจะหายไป เพราะว่าทุกอย่างก็มีทางออกเสมอ เราทำอย่างเดียวก็คือ พัฒนา การทำคอนเทนต์เราให้ดีขึ้น ก็คลิปนี้แค่นี้นะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ